วิธีการ link Tradovate นะคะ เข้ากับ TradingView นะคะสำหรับ prop firm ต่างๆ เนี่ย อย่างเช่น TopStep หรือว่า Apex เองเนี่ย ก็คือจะฟรีนะคะ ก็คือรวมอยู่ไว้อยู่แล้ว วิธีการ activate ก็คือเราล็อกอินเข้าไปใน prop firm ใน Tradovate นะคะ ในเว็บไซต์ แล้วเราก็เลือกที่มุมขวาตรงนี้นะคะ Application Settings กดเข้าไปปั๊บ เรากดที่ Add on ค่ะ กดตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกเต็มเลยว่าอันไหนที่เราอยากจะใช้แล้วก็สามารถ activate ได้ฟรี วันนี้ก็คือเราจะมาเลือกที่ Trading View นะคะ แล้วก็กด activate พอกดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ Trading View พอไปที่ Trading View เนี่ย อย่างบางคนเนี่ยใช้กราฟปกติเนี่ย ก็คืออาจจะเห็นแค่นี้ถูกไหมคะวิธีการก็คือให้กด Open Panel นะคะ กดขึ้นมา พอกดขึ้นมาปั๊บก็จะมีโบรกที่เราสามารถใช้ได้เต็มเลยที่ลิงก์กับ Trading View แล้วก็ Trade Live บน Trading View ได้เลย ก็คือให้เราเลือกที่ Tradovate เลือกปั๊บให้เราใส่ข้อมูลนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ทีนี้พอเราล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย คือโดยปกติแล้วเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยจะชอบวิธีการแบบที่ไม่ได้ fill แบบที่ไม่ได้ fill เลย ก็คือหมายความว่าวิธีการ setting ก็คือจะไปที่กดตรงนี้นะคะ ฟันเฟือง แล้วก็กดที่ setting เดี๋ยวนะ อันนี้หรือว่าอีกอันหนึ่งอ๋ออีกอันหนึ่งกดคลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่ setting นะคะ แล้วก็ให้เลือก instant order placement นะคะ วิธีการเนี่ยทำไมถึงเลือก instant order placement คือวิธีการพอเรากดใส่ order ปั๊บเนี่ย มันจะ fill ให้เลย คือก็คือตั้ง order ให้เลย ไม่ต้องมานั่งคอยกด confirm อย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาซาร่าเข้า order อะค่ะ ก็คือซาร่าจะกดเข้าที่ตัวเทรดก่อน ตรงนี้นะคะ พอกดตัวเทรดตรงเนี้ย มันจะเด้งมาฝั่งขวา เพลิน ticker นี้มันไม่มี ก็คือกดตรงนี้ที่ NQ นะคะ แล้วก็กด trading panel ตรงนี้ พอกดปั๊บ วิธีการ place order เนี่ย ก็คือให้กด buy หรือ sell ได้เลย จะเข้าเป็น limit หรือเข้าเป็น market หรือว่าจะเข้าเป็น stop stop limit ก็ได้ ก็คือ 2 ตัวที่ใช้ปกติถ้าเราจะเข้า order เนี่ย ก็คือใช้ที่ limit หรือว่า market สิ่งที่ซาร่าชอบก็คือinstant แต่ให้กดเข้าเทรดนะคะ ก็คือให้กดอย่างนี้ ก็คือเราสามารถ set stop loss แล้วก็ take profit ได้เลยอ่ะ กดเข้าไปเออแป๊บนึงนะคะ wait แล้วทำไมออเดอร์ไม่โชว์บนหน้าจอ อ่ะอ๋อ เดี๋ยวนะ ปกติมันก็โชว์นี่ สักครู่นะคะ Order position parent order please sound by the button โอเค อย่างตอนนี้ก็คือออเดอร์เนี่ยเข้าไปแล้วบวกมา10ดอล ปกติมันจะเด้งให้นะ มันจะมีเส้นมาให้เลย แปลกมาก NQ โอเค ออเดอร์ขึ้น แต่เส้นไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งนะคะ ปกติไม่ได้ใช้หน้าเทรดตรงนี้ โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ ให้ดูชาร์ต โอ้ เหมือนมันเด้ง โอเค ได้แล้ว โอเค แล้วเข้าเป็น NQ โอเค ออเดอร์มา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหน้านั้นไม่ขึ้น ก็คือมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค อ้าว อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค โอเค ก็คือมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถดึงอย่างนี้ได้หมดเลย เนี่ย เลื่อนได้ตลอดเลยนะคะ อย่างสมมุติเรามองว่า เฮ้ย ไม่ได้การละ เราก็เลื่อน stop มา break even ก็ได้ หรือเราอยากจะ fill เลยก็กด ออกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราอยากเราถ้าสมมติเราแบบจะเข้าออเดอร์แบบ market เลย เราให้มัน fill เลยเนี่ย แล้วก็คือเรากดตรงนี้ได้เลย แต่อันเนี้ยซาร่าไม่ค่อยใช้ เพราะว่ามันไม่ได้มาพร้อมbracket ก็คือเหมือนแบบว่าทั้ง take profit หรือว่า stop loss ในเวลาเดียวกันนะคะ อย่างสมมุติถ้าตรงนี้ถ้าเราจะ set ตัว stop เนี้ยเราก็กด plus ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราอยากจะ ไปเซตให้มันมีตัวบวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถที่จะไปตั้งที่ setting ได้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือ sell stop อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมุติ set order แบบนี้ค่ะ ระวังนะ เพราะว่าตัวออเดอร์เนี้ยมันเป็นออเดอร์ของมันเอง มันไม่ได้ลิงก์กับตัวข้างบนในตัวออเดอร์ตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นเวลาเราเข้าอันเนี้ยโดยตัวของมันเองอ่ะจะต้องระวังมาก เพราะอย่างสมมุติเรา cancel order นะคะ เห็นไหมคะ ออเดอร์ไปด้วย โอเค แต่บางทีเนี่ย บางทีอ่ะ ถ้ามันไม่ลิงก์อย่างเงี้ย ออเดอร์อ่ะ มันจะไม่ไปอ่ะ ก็คือหมายความว่า สมมุติเรา cancel ออกนะ แล้วเรากด buy stop ตรงนี้นะคะ แล้วเราปิด เนี่ย มัน cancel order ให้ แต่คือต้องระวังนิดนึงบางทีถ้าสมมติตั้งต่างหากเนี้ย ถ้า order มันไม่ไปด้วยอ่ะ ก็ต้องคอยดูด้วยนะคะ ทีนี้วิธีตั้ง limit ตั้ง market ก็คือแล้วแต่เราเลย แต่คือ เนี่ย กดตามนี้ก็คือ take profit หรือ stop loss ตั้งกี่ tick ก็ว่าไป แล้วก็เข้า มันก็จะมาแบบนี้เลย อย่างสมมุติเรามองว่า โอเค เราอยากจะเลื่อน sell limit เนี่ย หรือว่า take profit เราลงมาที่ตัว candle อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเลื่อน stop ให้เข้ามาใกล้เพิ่มมากขึ้น ก็ทำได้เลยนะคะ มันก็ค่อนข้างสะดวกในการเข้าออกออเดอร์ แล้วก็หรือว่าเรามองว่า เฮ้ย เราอยากจะให้มันมี room นะคะ เราอยากให้มันมี room ได้หน่อย เราก็เลื่อนมันลงมาก็ได้ ก็คือมันจะเปลี่ยนได้เลย real time ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คือถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ